ได้ข่าวว่าร้องเพลงเพราะด้วย
ครับ
มีคนเขาขอเพลงมานี่พี่ไม่ได้นั่นเองนะเขาบอกขอคืนจันทร์
โอ้โห
ขอคืนจันทร์เลย
ทำไมต้องคืนจันทร์
ได้ไหม ไม่รู้ว่าพี่ก็ไม่รู้
เขาอาจจะเคยฟังว่าแบบว่าโหนร้องเพราะไง
เอ อ
คืนนี้จันทร์นวลพอง
นี่ เฮ้ย
เฮ้ย
นี้
ของน้อง
ของผม
ช้าเลยพี่รอใจร้อน
แม่
เออรี featuring เออ
แม่
คืนจันทร์นะฮะ
อ่ะคืนจันทร์เออ
เสียงก็เป็ดเทศ แต่แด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 
เดี๋ยวไปเข้าท่อนฮุกเลย
กระโถนไหม
คืนแล้ว
อ่ะ
ถ้าเสียงไม่หายนี่หายเลยนะ
อ่ะขอเสียงปรบมือหน่อย อ่ะ
รักรักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับฉันเหมือนเคยอยากฟังซ้ำคำที่เธอเอื้อนเอ่ย บอกว่ารักเหมือนเคยอยู่ในอ้อมแขน ฉัน
โอ้โห ข้างหลังนี่มาตลอด
คอรัสน่ากลัวมากจริงๆ
เอ้า